สวัสดีครับวันนี้เกม Line Ranger นะครับอยู่กับ ID รองนะก็จะมารีวิวเจ้าแซนลี่ปืน shotgun นะครับเป็นธาตุไม้สายว่องไวนะครับในส่วนของตัวนี้พลังโจมตีกายเดิม 10 อยู่ที่520,000ครับเลือดอยู่ที่2,300,000นะ พลังก็ป้องกันกายนะครับ27,000ความเร็วในการโจมตีเนี่ย149 ถือว่าเร็วมากนะครับ เคลื่อนที่101นะครับถือว่าเร็วนะครับระยะโจมตีนี่268ถือว่าไม่ไกลเท่าไหร่นะ อัตรา critical 30นะครับแรง critical 300 ปกตินะครับเป็นของ ว่องไวนะครับอัตราหลบหลีก30นะแม่นยำอยู่ที่20นะครับอัตราการใช้ทักษะเนี่ย30นะ หลบ skill 30นะครับความแม่นยำทักษะ20นะครับต้านทาน skill 0นะระยะสร้าง Ranger นะครับถ้าเป็น Ultra 9 Hyper อยู่ที่13นะครับ ส่วนค่าแรกเนี่ยถ้าเป็นร่าง Ultra 1180 ถ้าเป็น Hyper อยู่ที่ 1080 นะครับก็จะประมาณนี้ โอเคครับในส่วนของ การใช้เกียร์นะครับ ผมแนะนำว่า ถ้ามีเกียร์ดีๆนะถ้าเป็นเกียร์ฟรีนะครับก็เพนเน sniper นะครับก็จะได้ยืนไกลขึ้นนะ ช่องกลางก็จะเป็นโล่ก็ได้นะครับแต่ว่าใช้แร่เยอะนิดนึงไม่เป็นไรนะแล้วก็ช่องที่3ก็คือ เป็นกระเป๋านะครับมันจะได้ มีหลบหลีก skill แล้วครับแล้วก็มี อะไรอัตราการใช้ skill นะครับมันจะได้เอา skill บ่อยหรือว่าอีกช่องหนึ่งก็จะใช้เป็น ธนูก็ได้นะครับมันก็จะมีตีเร็วขึ้นมีพลังโจมตีไกลแล้วก็อัตราการใช้ skill นะครับ ช่องที่2เนี่ยป้องกันใช้เป็นโล่ก็ได้นะครับแล้วก็ช่องที่3ก็ใช้เป็นเข็มขัดแห่งเกียรติยศก็ได้นะครับมันจะมีหลบหลีก skill แล้วก็มี หลบหลีกธรรมดานะครับจะได้ ยืนได้นานขึ้นนะส่วน skill นะครับขว้างระเบิดนะครับ ในส่วนของ skill นี้ยกเลิกภาวะอมตะนะครับสร้างความเสียหาย28เท่า ลดอัตราการหลบทักษะของศัตรู 50% เป็นเวลา10วินะครับ ตัวนี้ cooldown อยู่ที่12วินะครับ แล้วก็กว้างอยู่ที่330จุด ส่วน skill ที่เป็น Ultra นะครับ อากาศยิงปืน shotgun นะครับ ตัวนี้ยกเลิกภาวะอมตะอันนี้ damage 2 skill เลยนะ ยกเลิกภาวะอมตะนี่ damage 28เท่านะครับ แล้วก็ยกเลิก buff ของศัตรูนะครับอันนี้มันจะเหมือนกับหมุนตัวยิงนะ นี่กว้างอยู่ที่380จุดนะครับ Ultra cooldown อยู่ที่12วิ hyper cooldown skill อยู่ที่9วินะครับ ส่วนความสามารถถ้าเป็นร่าง hyper ก็จะเพิ่มแร่นะครับทำให้ศัตรู เพิ่มแร่300นะครับก็จะประมาณนี้ แต่ว่าเกียร์ผมมันไม่ดีนะครับเกียร์ขาดนะ คือ Planet Sniper อะไรก็ไม่มีนะครับก็ ใส่ไปก่อนนะ ก็จะประมาณนี้นะครับไปดูกันดีกว่าในส่วนของ stage หลัก แต่ว่ามันไม่มีอัตราการออก skill เนี่ยมันก็ ถือว่ารีวิวยากนะครับเห็น skill ยากมาก เราจะเห็นชัดเจนนะถ้าเราไม่มีของที่ อัตราการออก skill นะครับดูไป บางทีเนี่ยออกไปปุ๊บไม่ยิง skill หนึ่งไว้นะยิงธรรมดานะครับ ปล่อยตัวที่2ไปก็ยิงธรรมดา skill ยังไม่ออกนะเนี่ย นี่ครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับปัญหาใหญ่เลย ยิงธรรมดา ถ้าเป็น skill หนึ่งขว้างระเบิดนะ skill 2จะเป็น มันจะหมุนตัวยิงปืนรัวไปข้างหน้านะครับ เนี่ยแต่ว่าไม่เห็นออก skill skill หนึ่งมาแล้วนะครับอันนี้330จุด skill 2ไม่เห็นเลยskill หนึ่งอีกแล้ว skill 2หายนะครับ skill 2ไม่มา เรียบร้อย คือยังไม่เห็น skill 2เลยนะ เราก็เล่นไปเรื่อยนะครับ ตอนนี้ด่าน300นะก็เก็บแดนไปด้วยเลย ปล่อยไปนะครับรอดู skill 2นะ มานี่ครับ skill 2มันก็จะยิงปืนรัวรอบด้านนะครับ ก็จะประมาณนี้ เนี่ยโอ้โห ไม่ออก skill เลยนะ skill หนึ่งละต้องปล่อยหลายตัวนะครับ ไม่มาเลย skill ยิงธรรมดานะครับเรียบร้อย ไป PVP กันดีกว่าเนาะ คือตอนนี้ผมก็ยังอยู่ทอง3นะครับขึ้นทอง2ไม่ได้เลย คือก็มีแพ้บ้างชนะบ้างนะหลักๆก็ตัวแบกจะเป็นตัวบินนะครับ ทีมนี้โอ้โหรีวายลาก่อย คือต่อให้เกียร์เขาไม่โหดแต่ว่าตัวโหดนี่ผมก็ทำอะไรไม่ได้นะ ตอนนี้ตัวเรายังถือว่าอ่อนดอกดอยนะครับ ดอกต่อยมากเลย เฮ้ยโอ้โหลืมอ้าวงานงอกแล้วครับไม่มีโล่ โอ้โหกด auto อ่ะโล่มาละเจอละ โอ้โหเก่งเกินไม่เอาโล่มา อ่ะปล่อยไป อ่ะผมไปกดผิดอีกว่าจะกดพัดนะไปแช่แค่ก็ไม่เป็นไร นี่ฮะแล้วปัญหาก็คือไอตัวยิงของผมมันยิง โอ้โหยิงป้อมอย่างกากมากอ่ะมันมีพลังโจมตีกายน้อยนะอยากอัพเป็น อัลต้าใจจะขาดนะครับ เรียบร้อย โอ้โหเนี่ยเหมือนไปสะกิดอะต้องปล่อยประมาณสัก20ตัวตีแตก ไม่มีเกียร์ดีๆสักอันเลย แต่ละตัวไม่มีเกียร์ออก skill นะครับ ซึ่งทำให้ตัวเราแบบ เราต้องอดทนต่อไปนะเกม Line Ranger เนี่ย เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเปิดไอกิวนิดนึงนะ คือเราต้องแลกของก่อน เพราะว่าเผื่อเรา สลับเป็น hyper นะครับ เราขาด ผมต้องมาแลกก่อน 12,000 อ่ะ ได้โอเคนะครับ ไซเรนอลิสนะ ไซเรนอลิสก็ถือว่ามัน ตัวของผมยังสู้ไม่ได้ไง ก็เอาไว้ก่อน PVP ต่อครับ หาทีมก่อน เศร้าใจ บางคนเห็นในกลุ่มนะครับ ขึ้น ทอง3 แต่ว่าเกียร์4ดาวชิ้นเดียวนะครับ ถามว่าขึ้นได้ไหม ผมบอกว่าขึ้นไม่ได้แน่นอนนะครับ ดูตัวผมได้นะ เดี๋ยวผมให้ดูเกียร์แต่ละตัวของผมดีกว่า คือมันไม่ได้อ่อนอะไรขนาดนั้นนะครับ ตัวผม มันก็ถือว่าพอกลางๆอยู่นะ ก่อนผมจะขึ้นมาในส่วนของ ทอง3ได้เนี่ย มันก็ไม่ได้ง่ายนะ เดี๋ยวขอดูเกียร์นะครับ เนี่ย เกียร์ก็พอใช้ก่อนนะ แต่ว่ามันไม่มีออก skill นะครับเนี่ย คือต้องตัวฮิวาริยังไม่มี <laughs> ของไม่พอนะครับ เปิดเกียร์ไป600เพชร คือไม่ได้สักอันเลย นี่ก็ใช้ตัวนี้ ก็เกียร์พอได้นะครับ คือพอเอาไว้แค่ขัดก่อน แต่ว่าแทบเป็นเกียร์4ดาวแล้วขึ้นมา ทอง3ได้ก็ไม่ใช่ละ ตัวก็ ยังไม่ได้โหดกว่าผมนะ ผมก็มีฮิมาริแล้วก็ ชินจังเหมือนกันนะครับ แล้วผมมีตัวบินแล้วก็ แชนลี่ปืนช็อตกันด้วย damage 2 skill นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวป่วนนะ ทะลุอมตะ2 skill ด้วย ธาตุไม้ แถม ร่าง hyper ความสามารถก็คือเพิ่มแร่นะครับเนี่ย เพิ่มทีละ300นี่ก็ปวดหัวนะ ถ้าเพิ่มไปหลายตัวนี่ก็แร่มีปัญหาเช่นกันนะครับ ถ้าแบบนี้ก็จะสู้ได้อยู่ ปล่อยไปยืนไป นะครับ เมื่อกี้เรา เอามิคาสะมาเป็นทีมเรา นี่ก็ชนะไป อยากขึ้นทอง2ไวๆนะ ก็จะได้รับเพชรไปนะครับ ได้รับดูบี้เพิ่ม โอ้เจอไอโบ เจอ ขอผ่านนะ เด็กน้องโพ แต่ว่าแต่ละตัวเขาโหดกว่าผมทุกตัวเลยเดี๋ยวขอสู้นะครับ ไม่ต้องดราม่านะว่าตีคนไทยอะไรเงี้ย คือตัวผมก็แทบเอาตัวไม่รอดอะตอนนี้ขอ สู้ไปก่อนแต่ว่าตัวผมคิดว่าผมไม่ชนะหรอก ผมดูตัวแล้ว แต่ว่าเราก็มาเสี่ยงดู นี่ตัวก๊อปปี้นะครับ บอกไว้เลยดาวินชี ก๊อปปี้แม่นนะครับ มีดาวินชีเหมือนมีทุกตัวเลย ดาวินชีตัวจริงนะครับก็คือตัวปลอมต้องเก่งกว่าตัวจริงนะครับ ยิงไปยิงไป เฮ้ยอึบอึบ กดไป ต้องเอาแซลลี่หน้าไม้นะ เจาะทะลุข้างหลัง โอ้โหดาวินชีโอ้โหเรียบร้อยนะครับ โอ้โห นี่ไงแตกเรียบร้อย ยืนไม่ได้นะ คือเดนิสก็ของเราเนี่ยก็ stun ไม่ได้ stun ไม่เฮียอะไรเลยไม่เพิ่มเกราะด้วยนะ คือไม่มีอัตราการออก skill นะครับก็จะลำบากอย่างนี้ เจอแต่ละทีม โอ้โห อ๋อในส่วนที่ผมพูดก็คือคนที่ขึ้นไม่ได้เห็นเขาไปโพสต์ลงกลุ่มอะไรเงี้ย คือเขาไปแคปมาอีกทีนึง ก็คือป้ายเหลืองนะครับแล้วไม่มีเกียร์ไม่มีอะไรแล้วขึ้นไป ทอง3เนี่ยก็ ถามว่าคนนี้โปรไหมผมคิดว่าเป็นโปรแน่นอนนะครับ ก็คือแค่ใช้แร่ก็ปล่อยตัวได้แค่ตัวเดียวแล้วไม่รู้ว่าแร่จะพอไหม โอ้โหอาจจะมีเสียงแทรกนิดหน่อยนะครับข้างล่าง แม่ผมคุยกันนะ ตอนนี้ก็ 2 ทุ่มกว่า ก็แช่ไป เฮ้ยเราต้องกดโล่ครับไม่งั้นเราตายนะครับ โอ้โหยืนต่อหน้าอย่างนี้ โอ้โห ชินจัง เรียบร้อยดาวินชี โอ้โหมันเอาชินจังเอาแซนลี่เราไปหมดเลย แซนลี่ขี่หง 2 ตัวด้วยนะ แค่ตัวเดียวนี่ก็แย่อยู่แล้ว มีไอโบตัวบินอีก ในส่วนของคนเล่นใหม่เนี่ย จริงๆเขาให้ สะสมกบให้ครบนะครับ20ตัวแล้วค่อยอัพทีเดียวนะครับแต่ว่าผมอัพ ไว้5ตัวก่อนนะ มันก็มีแค่นี้นะครับก็เลยอัพไว้ก่อน คือผมเอาไว้ตีผ่านด่านไง คือให้มันเพิ่ม damage ขึ้นมาก่อน ตอนนี้ก็คือมีปัญหาเรื่องผ่านด่านนะครับ แต่ว่า ก็ตอนนี้แทบจะผ่านทุกด่านละ ก็สบายหน่อย แต่ว่าด่านพวก ด่านธาตุก็ยังต้องเลือกเพื่อนดีๆนะครับ เพื่อจะตีนะ ไม่งั้นเราก็ แพ้นะครับ ส่วนใหญ่ก็ตัวแบกจะเป็นตัวบินนะครับ ถ้าผ่าน stage พิเศษ อย่างน้อยมันตัวอื่นมันตายหมด ตัวนี้มันก็ตีป้อมได้นะ ทีแรกผมนึกว่ามันจะตีป้อมไม่ได้ แต่ว่าถ้าเป็นป้อมหลักอะ ตัวบินจะตีด่านพิเศษ หรือว่าด่าน stage หลักไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นป้อมกลางพวกป้อมยิงจรวดป้อมอะไรเนี่ย คือตีได้นะครับ โอเค เรียบร้อย โอ้ทองสองยิงอีกยาวไกล กวนอูตัวเก่ามากเลย โอ้เลเวล 79 โอต้า 79 นี่ใส่รัวๆแน่นอนนะครับ เราต้องบวก คือเราไม่มีคู่ต่อสู้อื่นละ โอ้โห แชมเปญยิง เรียบร้อยนะครับ ฟิชชู ผมต้องพัดแล้วแหละ เขาก็ต้องพัดเราเหมือนกัน ทามามะ แช่ไป คือก็แพ้ยับยับ รอเปิดเกียร์ดีๆกว่าครับตอนนี้ รอดูคอลโบอีกทีหนึ่ง ID รองก็จะมีประมาณนี้ครับ มีตัวเริ่มดีแล้ว แต่ว่าเกียร์ยังไม่ผ่านนะครับ ในส่วนของ อัปเกรดต่างๆเนี่ย ผมก็อัพไว้หมดละ เหลือแค่ไม่กี่อันนะครับ ก็อัพตามเลเวลไปก่อน ส่วนกระป๋องช่วงนี้ยังไม่ได้กดนะครับ ก็ ผมเชิญเพื่อนต่างๆเนี่ย เอาค่า F ไปแลกในส่วนของกาชาก่อนนะครับเนี่ย กาชาอย่างน้อยเราเอามาสะสม เพื่อ ฟาร์มนะครับ ฟาร์มเอาเพชรก่อนนะ แล้วผมค่อยเล่นไล่เก็บทีหลังนะครับ เอาพวกนี้ก่อน เพราะว่าตัว1ดาว2ดาวอะไรต่างๆเนี่ยมันถือว่าสำคัญนะครับเนี่ย เราค่อยไล่เก็บ แต่ว่าก่อนที่จะไล่เก็บก็คือเราต้องทำ P100 ก่อนนะครับ ซึ่งผมเพิ่งทำได้1ตัวนะครับ ส่วนพวกนี้ก็ค่อยไล่ทำทีหลังนะ ในส่วนวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ